รีวิวหนองคาย พาทัวร์ให้ครบรสชาติ ร้านอาหารประจำถิ่น ลองชิมสักหน่อย
เช้านี้เรามากันที่ร้านโจ๊กหายโศก ร้านอาหารเช้าสุดฮิตของคนทำงานในย่านนี้ค่ะ ใครที่อยากได้มื้อเช้าอร่อยๆ และรวดเร็ว ต้องมาที่นี่เลยค่ะ ที่นี่เขามีเมนูให้เลือกหลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโจ๊กหมู โจ๊กไก่ใส่ไข่ร้อนๆ หรือแกงเส้นน้ำซุปเข้มข้น แถมยังมีชุดข้าวเหนียวกับไส้กรอกทอด กุนเชียงทอด เนื้อทอด หมูยอ และน้ำพริก อร่อยครบเครื่องแบบนี้ ต้องลองเลยค่ะ อากาศเย็นๆ แบบนี้ ถ้าได้ซดโจ๊กหรือน้ำซุปร้อนๆ สักถ้วย รับรองว่าเช้านี้สดชื่นแน่นอนค่ะ ร้านโจ๊กหายโศกตั้งอยู่ที่ถนนมีชัย สี่แยกวัดหายโศก ใกล้ทางเข้าวัดเลยค่ะ เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าเท่านั้นนะคะ ใครรีบไปทำงานก็แวะซื้อก่อนออกเดินทางได้เลยค่ะ หรือจะโทรสั่งล่วงหน้าที่เบอร์ 0850033287 ก็สะดวกมากๆ ค่ะเช้าวันนี้ ถ้าคุณอยากเพิ่มพลังก่อนลุยงานมาที่ร้านโจ๊กหายโศก แล้วคุณจะไม่ผิดหวังค่ะ หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รัก ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร สัมผัสรสชาติกาแฟเวียดนามต้นตำรับ ท่ามกลางบรรยากาศริมโขง แค่ครั้งเดียวก็หลงรัก ร้านกาแฟเวียด แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ